สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงคิวของตัวละคร ที่มีชื่อว่า Star Sorcerer หรือว่าตัวของยูคิจากจูจูสึไคเซ็นนั่นเองนะครับผม แต่ถามว่าผมรู้จักไหมอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังดูไม่ถึงแต่ดูจากสภาพแล้ว น่าจะเป็นคนที่สอน โฮโด เรื่องต่างๆปะ ที่ว่าแบบไอสไตล์ของผู้หญิงที่ชอบคืออะไรนั่นน่ะถ้าเกิดจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเคยดูแค่อนิเมะซีซั่นเดียวเนาะไม่เคยอ่านแล้วก็ไม่เคยติดตามนะครับผมโอเค เป็นตัวละครที่ตอนแรกเนี่ย skill ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าถูกปรับมาต้องเรียกว่าถูก buff มาดีกว่านะครับผมจากตอนแรกเนี่ย มันจะเป็นโอกาส 75%กับทำ 40 ครั้ง ปัจจุบันกลายเป็นการันตี 100%แล้วก็ทำ 100 ครั้งนะครับผม ซึ่งก็เก่งขึ้นมากๆนะครับ แต่ว่า นั่นแหละ เป็นตัวละครต้นเกมกับ late game ทางเลือกเนาะว่าจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับผม ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็คือมันก็เก่งเลยแหละ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวละครที่มาแทนเหมือนกันนั่นก็คือตัวของยามาโตะที่มันมาใช้ได้เหมือนกันนะครับผม อีกอย่างยามาโตะมันตีทะลุเมทัลได้ แต่ตัวนี้ตีทะลุเมทัลไม่ได้นะครับผม คู่กับตัวของป้าอุโนะเลยทำให้ตัวของยูคิเนี่ยอาจจะตกงาน แต่ถามว่าปั้นมาแล้วได้ใช้ไหมก็ได้ใช้ผมยังเป็นตัวละครที่เก่ง damage แรงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมโอเค จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับอย่างแรกนะครับผมตัวของ passive Mask เนี่ยก็คือมันจะอันนี้ตัวนี้แหละถ้าเกิดผมแปลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็คือทุกๆ 10 ครั้งที่มาร์เกิดขึ้นกับทุกศัตรูหรือว่าศัตรูทุกประเภท อารมณ์ก็คือเมื่อเรา โจมตีไปเนี่ยศัตรูจะติดมาใช่ไหม แล้วทุกๆ 10 ครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ของมาร์คูณ2แล้วก็เมื่อมาร์เนี่ยมันถูกเพิ่ม damage คูณเขาเรียกว่าอะไร max cap ก็คือสูงสุดอะถึงที่คูณ 32 แล้วเนี่ยมันจะทำการ reset กลับไปเป็นคูณ 2 เมื่อมันเกิดขึ้นครบ 100 ครั้ง เอาง่ายๆก็คือ สมมุติว่ามันทำไอ้ skill มาร์เนี่ยเกิดขึ้นไปแล้ว 10 ครั้งปุ๊บ มันจะคูณ damage ขึ้นเป็นอีกคูณ 2 พอเกิดขึ้นอีก 10 ครั้งปุ๊บ มันจะกลายเป็นคูณ 4 แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มครบคูณ 32 จากนั้นเนี่ยพอมันเต็มคูณ 32 ปุ๊บ พอมันเกิดขึ้นอีก 100 ครั้งหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะ reset กลับไปเป็นคูณ 2 แล้วก็วนกลับไปเป็นอันแรกเหมือนเดิมประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวของ passive Mask ก็มี skill กดนะครับผมเป็น manual ทำ damage คูณ 2 ใส่ศัตรูทุกตัวที่มีสถานะ gravity นะครับผม อ่ะไม่ใช่สิขออภัยผมทำ damage ใส่ศัตรูคูณ 2 ทำคูณ2 damage นะผมใส่ศัตรูทุกตัว แล้วก็ติดสถานะ gravity ใส่ศัตรูไว้นะครับผมประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวของ ตัว skill กดอันแรกแต่ว่ามันจะมี skill กดอีกหนึ่งอันนะ เป็นข้างในครับผมตรงนี้เลยนี่อีก 2 อันตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดในเกมนะครับผมโอเค เป็นตัวละครไฮบริดนะครับผมวางได้ทั้ง แอร์แล้วก็วางได้ทั้งพื้น ground กับ hill นั่นเองนะครับผมวางได้ 1 ตัวนะนี่วางได้แค่ 1 ตัวเท่านั้น แล้วก็ค่าวางเริ่มต้น1,200นะครับผม damage 25,000อันนี้ buff THO นะแล้วก็ ไอตัวของ stat ยังไม่เต็มนะครับผมโอเคไปเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับผมว่าตัวละครของยูคิเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมไปที่ Resource Mode Training Field พี่ตัวอ๋อลืมไปเดี๋ยวมีคนถามว่าหายังไงครับพี่ตัวละครของยูคิหาได้จากการ craft นะครับผมนี่เลยนี่ผม Star Sorcerer ของ craft ก็ของทั่วไปครับผมแต่ว่าจะมีหนึ่งอันที่หายากก็คือตัวนี้ Star Snake ซึ่งหาได้จากการลงด่านของโกโจหรือว่าสุคุนะนะครับผม ก็คือตรงนี้เลยนะครับนี่ ตรงนี้ลงไปได้เลยนะครับผมมันจะมีโอกาสสุ่มออกแทนลูกตาหรือว่าแทนนิ้วนะครับผมใครไหวด่านไหนจบด่านไหนไวก็ไปลงได้เลยนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าครับผม Training Field แล้วก็เป็น normal ก็พอเนาะขี้เกียจกด Master ไปครับผม แล้วเดี๋ยววันคลิปต่อไปจะเป็นรีวิวตัวละครที่มีคนขอมาผมก็ ไม่ได้ทำสักทีนะผมก็คือตัวของโกคูกับเบจิต้าผมอาจจะรีวิวแค่โกคูไปก่อนนะครับเพราะว่าเบจิต้าผมยังไม่ได้ปั้นเนาะ มันต้องไปลงด่าน C Medal ซึ่งผมขี้เกียจลงมากๆเลยนะฮะต้องขออภัยด้วย <laughs> มันสุ่ม drop อ่ะมันสุ่ม drop แล้วโอ้โหลงทีหนึ่งนี่ก็ขี้เกียจขี้เกียจ อ่ะโอเคผม ไป เป็นไงเอ่ย เขาเกมมายัง skip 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 ยังคงเข้า map ช้าเหมือนเดิมเลย อ่ะนี่ครับผมค่าเริ่มต้นแค่1,500เองนะครับอันนี้ขนาดเป็น THO นะนี่ครับผมแล้วก็วางได้ทั้ง ฮิวแล้วก็วางได้ทั้ง ground นะครับผมอ่ะผมจะวาง ground แล้วกันนะฮะปึ้งพอวางแล้วเนี่ยจะมีตัว summon มาอีกหนึ่งตัวนะครับผมชื่อว่า Stella Snake นะครับผมตรงนี้เป็นตัวละคร summon เนาะซึ่งมีความสามารถเป็น Gravity นะครับผมนี่ก็คือมี slow กับ Gravity นะครับ โอเคมี passive อะไรไหมไม่มีนะครับผมไม่มี passive ติดตัวนะอ่ะมาในเกมมี passive อะไรไหม ไม่มีนะผมนอกจากอันนี้ที่ทำ damage คูณ2ใส่ศัตรูที่ติดสถานะ Gravity นะครับผม โอเคทีนี้เราลองดูเอฟเฟกต์การโจมตีดีกว่าผมเปิด damage ด้วย ปึ้งโชว์ damage on แล้วก็ไหน spawn มาสิ การโจมตีจะเป็นปุ๊บให้ผมเห็นไหมทุกคนเห็นคำว่ามาสไหมผมเมื่อกี้อ่ะ เนี่ยไหมผม มี slow กับ gravity นี่เป็น gravity ติดนะเมื่อกี้เหมือนเห็นมันติดมาสนะครับผม อ่ะเราต้องรอนะผมปึ้งเห็นไหม ปึ้ง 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 ตูมมีปะเห็นมันเห็นมี passive mask ไหม ตึงนะครับผม อ่ะประมาณนี้เป็นการกระโดดเข้าไปโจมตีแล้วผมปุ่มเอฟเฟกต์ข้างๆอ่ะสวยนะสีม่วงๆแล้วก็ตัว summon จะเป็นการยิงลูกไฟไปจิ้วอย่างนี้แล้วมั้งครับผม อ่ะประมาณนี้นะฮะ ไม่มีมาสเนาะ เออไม่มีครับผม เมื่อกี้เหมือนเห็นมันขึ้นอยู่นะว่าแบบเป็นมาสอะเดี๋ยวผมจะ kill enemy แล้วกันปึ้งอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะผม ปึ้งอ๋อมันเป็น slow slow เสร็จไม่ใช่มาสเป็น slow เฉยๆผม นี่ เห็นไหมผมทุกคนเห็น damage สีเหลืองๆไหม 92K เนี่ยเป็น damage รูป critical เหมือนจะทำ damage คูณ2มั้งครับผมอันนี้คิดว่านะฮะ ตึ้งเห็นไหมผมฮะ 1.8 M หรือว่าอันนี้มันคือ passive มาหรือเปล่า เออจริงด้วยผม 1.84 แล้วก็เมื่อกี้ แล้วก็ขึ้นกลายเป็น 1.84 เหมือนเดิม 1.84 เหมือนเดิมนะผม ไม่มีเพิ่มนะ ตรงนี้ใครมีข้อมูลแบบอธิบายยังไงเข้าใจก็สามารถมาคอมเมนต์คุยได้นะครับผมเมื่อกี้กลายเป็น3กว่าแล้วใช่ไหม 3.68 แล้วนี่ไงเออ เหมือน passive รูปดาวเหมือนจะเป็น damage mask นะครับผมคิดว่านะอย่างผมเพราะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ 0.68 แล้วพอมันตีครบ10ครั้งมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกคูณ2น่าจะกลายเป็น6 7.2 7.3 ป่ะ 7 7 7 7 3 6อันนี้ไงจริงด้วยครับผมอ๋อจริงด้วยครับผมโอเคเข้าใจละ damage รูปดาวก็คือ damage mask ครับผมแล้วก็อย่างที่ผมว่าไปว่าทุกการโจมตีครบ10ครั้งมันจะ ไอ้นี่ครับผมมันจะคูณ damage mask ไปเรื่อยๆฮะเห็นไหม 7.36 ปึ้งแล้วจนกว่าจะคูณ32ซึ่งมัน damage มันแรงมากๆถ้าเราวางแล้วก็เราปล่อยมันเก็บ damage mask ไปเรื่อยๆผมเห็นไหม ปึ้ง ปึ้ง 7.36 สักพักจะกลายเป็นน่าเป็นประมาณ14ป่ะ14หรือว่า15นี่แหละไม่ดิ14.52คิดว่านะครับผม 14.52 นะ ตึ้งอ่ะจะต้องรอหรือว่ามันคูณสูงสุดตรงนี้แล้ว ต้องรอนะผมว่ามันจะเพิ่มขึ้นอีกไหม อ่ะไม่เพิ่มแล้วผมแสดงว่าน่าจะตันตรงนี้ ตันแค่ 7.36 นะฮะ โอเคประมาณนี้ผมนี่แหละคือ damage mask ที่ผมเห็นไหมผมว่ามันพอมันโจมตีครบ10ครั้งเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำการคูณ damage ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบคูณ32นะครับผมแล้วพอมันคูณ32เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วพอมันตีครบ100ครั้งอ่ะมันก็จะกลับมาเป็นคูณ2เท่าเดิมนะครับผมอ่ะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านอ่ะอยู่แล้วผม ตู้มเห็นไหม ตู้ม 7.36 ตู้มนะฮะต้องรอมันโจมตีครบ100ครั้งซึ่งผมไม่รอดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนแรกแล้วกันอ่ะ kill unit ของเราแล้วก็วางใหม่ เห็นไหมผมตอนแรกมันจะ แค่200,000กว่าเองเห็นไหมผมแค่230,000แล้วพอผ่านไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็น 7.36 แบบเมื่อกี้นะครับผมโอเคประมาณนี้เข้าใจตรงกันเนาะ passive mask นะครับผม โอเคทีนี้เราก็ kill enemy ก่อน ปึ๊บ ต่อไปนะครับผมพออ๋อผมลืมพูดไปนะครับเอาใหม่นะ โอเคตัวของยูคิพออยู่ในเกมแล้วค่าวาง damage เริ่มต้น 115,000นะผมระยะ 97 cooldown การโจมตี 5.5 วินาทีนะครับผมเป็นไฮบริดเนาะแล้วก็ตัว summon นะครับผม damage 68,000 ระยะ 207 cooldown การโจมตี 5.5 วิเป็น heal นะครับผมแล้วก็มี passive gravity ทั้ง 2 ตัวตีเป็น circle เหมือนกันทั้งคู่นะครับผมนี่ แล้ว circle ของตัวยูคิค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมแบบนี้เห็นไหม โอเคนะครับผมต่อไปอัปเกรด 4 นะครับการโจมตียังคงเป็นไฮบริดเหมือนเดิมรูปแบบการโจมตีเป็น Circle AOE วง 135 damage 209,000 แล้วก็ระยะการโจมตี 5.5 ขออภัยครับผม cooldown การโจมตี 5.5 วินาทีนะครับอ่ะมาดูเอฟเฟกต์กันนะผม ตู้ม ตู้มเหมือนเป็นการปล่อยไม่ดิพุ่งไปโจมตีเหมือนเดิมนะผมตู้มนี่ ตู้มนะผมเห็นไหม ตู้ม ตู้ม ตูมโอเค ต่อไปตัวของ Gravity มีไหม Stellar Snake โอเค ไม่มีนะผมนอกจาก skill กดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ นี่นะฮะ เดี๋ยว skill กดของ Stellar Snake ผมจะมาพูดถึงอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับผม ตัวของ Stellar Snake ที่อัปเกรด Max จะมี damage อยู่ที่ 1.4 cm นะครับผมระยะ 224 cooldown โจมตี 5.5 วินาทีนะครับผม โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับผมต่อไปนะผมอัปเกรด 7 อัปเกรด 7 แล้วผมการโจมตียังคงเป็นอ๋อเปลี่ยนเป็นลาย AOE แล้วนะครับผมระยะค่อนข้างที่จะกว้างนะฮะ damage 604,000นะครับผมระยะการโจมตี 232 cooldown การโจมตี 4 วินาทีนะครับผมการโจมตีเป็นไฮบริดเหมือนเดิมแล้วก็passive mask นะครับอ่ะสปาออกมา เหมือนเป็นการปล่อยหมัดไปปะอึ้งครับผมเออทุกคนดู damage มาไหมผม damage mask 20 กว่า M แล้ว เพราะ damage mask เหมือนจะคูณตามพลังโจมตีมั้งครับผมผมไม่แน่ใจว่า damage mask มัน damage มัน scale ตามอะไรอะ เนี่ย แล้วตัวนี้จากเมื่อกี้มันเริ่มต้นที่ 200,000 กว่าใช่ไหมแต่พอ damage ตัวละครเราเพิ่มขึ้นอ่ะมันกลายเป็นเกือบ 40 กว่า M เลยนะผมเห็นไหมทุกคนดูดิ นี่ damage 41M อ่ะ นี่ครับผม โอ้โห พอมันได้stack skill มาไปเรื่อยๆเนี่ยมันเก่งมากๆเลยนะ ถ้าใครเลี้ยง stat ดีๆแล้วไปต่อยบอสโอบิโตะนี่คือสบายเลยนะผมตัวนี้ ตูม ตูม ตูมนะฮะ ตูมเนี่ยครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมอัปเกรด 10 อ่ะไม่มีแล้วผม ที่อัปเกรด 10 นะผม damage จะอยู่ที่ 1.23M ระยะ 251 cooldown โจมตี 4 วินาทีนะผมมี skill กด 2 skill ก็คือ Mass Manipulation นะครับผม จะทำคูณ5 unit damage ใส่ศัตรูทุกตัวใน rank นะครับ แล้วก็การันตี Mask Effect ก็คือการันตีติดมาสแน่นอน จากนั้นเนี่ย damage ของมาสจะขึ้นอยู่กับค่าคูณของตัวยูคิในตอนนั้นเลยนะครับผม ก็คือสมมติว่าตอนนั้นเนี่ยยูคิมันมี damage mask คูณ 32 ใช่ไหม พอกด skill Mass Manipulation ไปเนี่ย มันก็จะทำ damage คูณเขาเรียกว่าอะไร เอา damage คูณ 5 ของพลังโจมตี ไม่ใช่พลังโจมตีดีมันบอกว่าเอา damage คูณ5 unit damage บวกกับติด Mask Effect ก็คือ อ่ะมันจะทำ damage 2ครั้งนะ เดี๋ยวผมให้ดูเลยดีกว่านะผม มันจะทำ damage 2ครั้งก็คือ damage แรกจากเอฟเฟกของตัว คูณ5 5คูณค่า damage แล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือจาก Mask Effect นะครับผม ที่แบบค่าการันตีเท่ากับตัวของ damage mask คูณอ่ะ เอ๊ะผมพูดแล้วมันจะงงๆหรือเปล่า เดี๋ยวทำให้ดูว่าผมเห็นไหมทุกคนดูนะ ปาออกมาปุ๊บเรากด skill ไป เอาไว้อ๋อสเตลล่ามันโจมตีอยู่นี่ว่า ไม่เป็นไรอ่ะให้สเตลล่ามันโจมตีไปผม damage สีม่วงจะเป็นของสเตลล่านะครับผม 72,000 73,000แล้วก็ damage เขียวขาวๆก็ของสเตลล่าเหมือนกันนะคือ 1.4M ทีนี้เราลองดู skill Mass Manipulation นะผมปึ้งเห็นไหมผม 19M พร้อมกับติด Mask Effect เมื่อกี้ไปนิดนึงนะฮะ อ่ะ งงฮะ เอาเป็นว่า มันจะ ทำ damage 2รอบอ่ะก็คือคูณ5 unit damage ใส่ศัตรูทุกตัว แล้วก็การันตี mass effect ซึ่ง mass effect เนี่ยจะมี damage เท่ากับค่าคูณของยูคิในตอนนั้น ซึ่งถ้าเกิดตอนนั้นยูคิคูณค่า mass damage อยู่ที่ 32 มันก็จะทำ damage ของ mass เนี่ยเท่ากับ 32 ค่าคูณ 32 ไปเลยนะครับผม ซึ่งมันแรงมากๆ skill นี้แล้วกด auto ได้ด้วยนะครับผม ปึ้งอ่ะเดี๋ยวลองให้ยูคิโจมตีนะครับผม ปึ้งเห็นไหมผม damage mass 78M ใช่ไหมปึ้งเดี๋ยวรอดู skill กดนะฮะ ปึ้ง ปึ้งโอ้เรียบร้อยผมบอสเลือด 1B ปึ้งเห็นไหมผม 78M ปึ้ง skill กดไป 78M ปึ้ง ปึ้งนะผมเห็นไหมมันแรงนะเห็นไหม ซึ่งเมื่อกี้ผมไม่เห็น damage จากเอฟเฟกของ skill Mass Manipulation นะบางทีผมอาจจะเข้าใจผิดไปนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะรู้ก็มาคอมเมนต์บอกได้นะครับ โอเค ต่อไป skill สุดท้ายนะผม Whistle Black Hole นะครับ จะทำ damage 1,000 คูณ unit damage นะครับใส่ศัตรูทุกตัวใน rank แล้วก็ทำการสังเวยตัวเองนะครับผมอ๋อศัตรูจะติดสถานะ gravity ด้วยนะ แต่ว่า skill นี้ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็โดนแบนในหอเรียบร้อยด้วย เป็น skill ที่แรงมากๆนะครับ skill นี้ นี้เราลองมาดูว่าผมว่ามันทำ damage ได้เท่าไหร่นะฮะ โอ้เห็นไหมผม 78.85M นะครับ แรงมากๆเลยนะดูดิ สามารถถ้าใครที่แบบ มีก็สามารถเอาไปเล่นในด่านทั่วๆไปได้นะผมเอาไปเล่นในหอคอยก็ได้นะฮะ แต่ว่าต้องเอามันมาเก็บ stack mass นิดหนึ่งนะครับผม ว่าตัวละครมันจะเก่งขึ้นตาม stack mass คูณที่มันคูณไว้ก็คือต้องวางตั้งแต่ต้นเกมมาให้มันติดตี mass หรือไม่ก็พยายามกะเวลาดีๆนะผม เพราะว่าถ้าเราวางไปจนถึงต้นเกมปุ๊บแล้วถ้าเกิดมันเผลอตีครบ100ครั้ง หลังจากที่มันคูณ32 แล้วมันจะกลับไปคูณ2เหมือนเดิมก็จะลำบากนิดนึงนะครับผม ต้องพยายามแบบกะเวลาดีๆเนาะโอเค ทีนี้เรามาดู skill กดของตัว Stellar Snake นะครับผม Stellar Gravity ก็คือจะทำการเพิ่ม damage ของตัว Star Sorcerer damage 150%เป็นเวลา 45 วินาทีนะครับอย่างนี้ได้เลยครับผมกด auto ได้เห็นไหม damage กลายเป็น 3.08M นะครับเรามาดู Mass Damage ครับผม ปึ้ง 197M ดูดิ Mass Damage 197M ทุกคน คนดู ต่อไปตอนนี้เราสักประมาณเลือดบอสโอบิโตะในหอเนาะหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านอ่ะ13พันล้านนะผม 13B ปึ้งดูนะฮะดู ตูมนะผม ตูมนะตัวมันตีตูม ตูมนี่ฮะอาจจะไม่ได้ดูเวอร์นะผมแต่ว่า damage คือมันแรงมากๆนะครับผมดูดิ ตึงตึงอันนี้เพราะว่าตัวของยูคิยังไม่ได้มี buff นะฮะ ทีนี้เรามาดูแบบยูคิเวอร์ชันแบบมี buff นะครับผม วางไปนะฮะแบบนี้ ปึ้ง auto skill ไปแล้วก็ตัวของ อายาโนะโคจิแล้วก็ตัวของเส้นคู่นะฮะ ปึ้งปึ้งอ่ะทีนี้ผมจะไม่ให้ตัวของอุมุตีนะครับผม อุ้ยขออภัยฮะ damage กลายเป็น 9.6M นะครับผม 9.86M buff จาก Gravity ไปปุ๊บกลายเป็น damage 24.66M นะครับผมอันนี้คือรวม buff ทุกอย่างเนาะแล้วก็ ไม่รวมขี้รัวนะ แล้วก็ระยะกลายเป็น 327 cooldown ตี4วินาทีนะครับ มาดู max damage แบบเวอร์ชันไม่มีขี้รัวกันดีกว่าครับผม ปึ้ง 1.57B ผมดูคนดู 1.57B max damage อ๋อเมื่อกี้ตีครบ100คำพอดี damage reset กลับมาเป็น 600 กว่า M เหมือนเดิม <laughs> ไหมผมเมื่อกี้เห็นไหม 1.57B ฮะ damage แรงมากผมดูดิ 1.57B 1.57B อันนี้คือยังไม่รวมจาก damage อื่นๆอีกนะครับผม อันนี้แค่ damage max เฉยๆนะทุกคนดูมันละลายครับผมดูดิ โอ้โห แบบโคตรเวอร์ฮะสำหรับตัวของ ยูคิ อ่ะทีนี้เราเอามาใหม่แล้วผม ปึ้ง เอาใหม่ ตูม ตูม 1.57B ปึ้ง ปึ้งนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะหยิบไปเล่นในหอก็ได้เหมือนกันนะครับผม เอาไปแทนป้าอูโนะก็ได้นะ แต่ก็นั่นแหละ อยู่ที่ความชอบนะผม ถ้าใครแบบดวงไม่ดีก็ทำป้าอูโนะมาเล่นแบบผมผมก็ดวงไม่ดี <laughs> เพิ่งมาได้ตอนนี้เองนะครับผม โอเค อ่ะ ทีนี้เราถ้าเกิดเราให้มอนมันโดน wall rend ไปด้วยอยากจะเป็นยังไงครับผมปึ้งกลายเป็น โอ้โห ดูดิ ละลายครับผม ไม่เห็น damage max เลย เห็นแต่ damage เผา เออ <laughs> เห็นแต่ damage เผาไม่เห็น damage max เลยครับผม เมื่อกี้เหมือนจะโดน reset ไปด้วยแล้วมั้ง คิดว่านะฮะ ทีนี้ปึ้ง เดี๋ยวผม ตึ้ง เอ๊ะทำไม damage มันเหลือ 2.46M อ่ะ อุมุ buff ไม่ลงเหรอ ก็24นี่นะ เออ ก็ถูกอันนี้ ปึ้งครับผม ตึ้งทำไมมันดูเบาลงอ๋อ ผมคิดว่าน่าจะเบาลงเพราะว่า max damage มันกลับมาเป็นค่าคูณเริ่มต้นแล้วมั้งนะครับผม โอเค ก็เป็นตัวละครที่ damage แรงมากๆนะครับ ถ้าเกิดสเกลตามเวลาเนาะ แล้วก็พอถึงจุดผมเรียกว่าจุด peak แล้วกัน พอถึงจุด peak แล้วเนี่ยก็คือ damage จะโคตรซูเปอร์แรงเลยนะฮะ ตีทีละ 1B กว่าๆนี่คือมันเก่งมากเลยนะครับผม ทีนี้เรามาดู skill กดนะครับ มี skill nuke ด้วยนะครับผมสำหรับตัวของ ยูคินะฮะ อ่ะ spawn มาปึ้ง แล้วก็ skill Black Hole อ๋อตี cooldown auto skill อยู่ นี่ครับผม ต้องรอมาคูณ damage ก่อนนะ กลายเป็นสักประมาณคูณจากยูคิคูณจากเจ้านี่ด้วย แล้วทำไมมันกลายเป็น 6.16M อ่ะ อย่าบอกนะว่า อ๋อ โอเค ผมเข้าใจละ ตัวของอูมุมัน buff ลงไอ้นี่ด้วย summon ด้วยผมก็ทำไม damage มันหายดูดิ summon damage 11M เข้าใจละ ก็ว่าอยู่แสดงว่าถ้าจะเล่นยูคิไม่ควรใช้อูมุแล้วครับผม ควรไปใช้พวกตัวอามุดีกว่า หรือว่าแบบตัวละครอย่างอามุแหละ น่าจะ buff ดีสุดแล้ว เพราะว่าอันเนี้ยมันมีโอกาสลง summon ด้วยก็อาจจะรวยหน่อยๆนะครับผม โอเค ทีนี้มาดู Vital Black Hole ปึ้งเห็นไหมครับผม ชุบตูมแล้วก็ sacrifice ตัวเองไปเรียบร้อยครับผม นี่จบ แต่ว่าวางใหม่ได้นะ อย่างเงี้ยผม แต่แค่ว่า skill กดตอนนั้นจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ใช้ไม่ได้อีกต่อไปนี่นะผมนี่ ประมาณนี้เลยนะผม คลิปนี้อาจจะรีวิวยาวหน่อยเพราะว่าเรามานั่งนั่งงมกับเอฟเฟกต์มาสนะครับผม แต่ก็เข้าใจเนาะโอเคเผื่อใคร skip มาดูตอนท้ายนะผมขอสรุปว่า mass damage นะครับ จะ ทุกครั้งที่โจมตีเนี่ยมันจะมี โจมตีครั้งแรกจะเกิด mass แน่นอนแล้วก็หลังจากโจมตีอีกทุกๆ10ครั้งเนี่ยมันจะคูณความเสียหายของ mass damage ไปเรื่อยๆนะครับผมสูงสุดที่คูณ32เนาะแล้วก็ จากนั้นเนี่ยพอมันครบคูณ32ปุ๊บมันจะทำการ reset ค่าคูณ damage เมื่อมันโจมตีไปแล้ว100ครั้ง ก็คือครั้งแรกปุ๊บสมมติว่า damage มันเริ่มต้นที่คูณ1ใช่ไหมแล้วพอมันโจมตีครั้งแรกปุ๊บมันจะกลายเป็นคูณ2เข้าไปกลายเป็นคูณ2 damage พอโจมตีอีก10ครั้งปุ๊บจะกลายเป็นคูณ4 damage โจมตีอีก10ครั้งปุ๊บจะกลายเป็นคูณ8 damage อะไรแบบเนี้ยสูงสุดที่คูณ32 damage แล้วก็พอมันครบคูณ32ปุ๊บหลังจากที่ตัวยูคิโจมตีครบ100ครั้งแล้วมันจะทำการ reset ค่าจากคูณ2เพื่อคูณ32กลายเป็นกลับเป็นมาเป็นคูณ2นะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วซึ่งที่ damage คูณ32อ่ะแล้วถ้าเกิดตัวยูคิ damage เยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะ damage ทำค่า mass damage แรงขึ้นเท่านั้นผมอย่างที่สูงสุดเมื่อกี้ 1.57B ต่อยทีละ 1.57B ทุกคนคิดดูแล้วมันต่อยแค่4วินาทีอ่ะ มันแรงมากๆนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถ กะเวลาดีๆแล้วปล่อยให้ยูคิมันตีบอสได้อะซึ่งก็นั่นแหละ ความเก่งแลกมากับระยะเวลาที่เราต้องเก็บ mass damage แล้วก็การคำนวณดีๆว่ายูคิจะต้องตีตอนไหน แบบให้มันคุ้มค่าที่สุดเพราะมันตีได้แค่100ครั้งมันก็จะ reset กลับมาเป็นคูณ2เท่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้จุด peak แบบเวลาลงด่านทั่วๆไปนะอยากให้แบบมันจุด peak มันไปตีตรงบอสพอดีอ่ะก็ต้องกะการโจมตีดีๆนะครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม ขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกตามประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม